ราชันวารีสามเขามิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์ฮันเดรดตอนที่ 28
ก้าวข้ามห้วงกาลเวลารับการปกป้องจากวิญญาณแห่งวารีและคืนร่างสู่ราชัน ขอตัวผมเองไปที่ช่องกลาง ผมก็คือมิเซเรีย ราชันวารีสามเขามิเซเรีย
ราชันวารีสามเขาด้านมืด ดาร์คมิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์ฮันเดรดตอนที่ 44
จ่าย2 gauge buddy call ไปช่องกลาง
นี่เน่าขอให้ตายไวๆแล้วกัน
ราชันวารีสามเขาด้านมืดดาร์คมิเซเรียฟื้นพลังชีวิตด้วย buddy gift
ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษา มิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์ทริปเปิลดีตอนที่ 42
เมื่อ combo บรรลุเงื่อนไข ราชาที่มาพร้อมชัยชนะ จะจุติลงสู่สนาม ขอตัวผมเอง ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษา มิเซเรียไปช่องกลาง ผมคือมิเซเรีย ผู้พิพากษาสรรพสิ่งในโลก เป็นราชาเลือดเย็น นี่คือร่างที่แท้จริงของผมไง ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรีย
ราชันน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์น มิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์เอ็กซ์ตอนที่ 39
ขอราชันน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเรียไปช่องกลาง เพื่อสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา ผมจึงขอเป็นราชาแห่งน้ำแข็งอีกครั้ง จะเริ่มแล้วนะกาโอคุง
ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่าย มิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์เอ็กซ์ออลสตาร์ไฟท์ตอนที่ 3
ขอราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรียไปช่องขวา
ความเศร้าโศกของกระแสแห่งเวลาจะเป็นพลังให้กับผม ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิเซเรียอะไรกัน เป็นมิเซเรียใบใหม่ที่ติดชื่อราชันเศร้าโศกค่ะ
มังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่โรวามิเซเรีย ปรากฏตัวครั้งแรกในบัดดี้ไฟท์เอ็กซ์ออลสตาร์ไฟท์ตอนที่ 5
วันนี้ฉันไม่เหมือนทุกทีหรอกนะ เมื่อมิเซเรียถูกทำลาย สามารถ call เจ้านี่ได้ call ไปช่องกลางมังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่โรวามิเซเรีย
การสู้กับกาโอคุงน่ะสนุกมากเลย ผมก็เลยวิวัฒนาการ
เห็นหรือยัง
จากคนกลายเป็นมังกรเฉยเลย
แล้วแบบนี้พวกเราจะตกงานไหมนี่